Moon Cat Station Podcast Everything Jingle Bell Around the World เราจะเอามาเล่าให้คุณฟัง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Moon Cat Station Podcast Podcast ที่จะนำเรื่องแปลกๆที่เคยอ่านเจอบนโลกอินเทอร์เน็ตมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันครับดำเนินรายการโดยผม Another Cat อีกเช่นเคยครับ และเรื่องที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของฆาตกรคนหนึ่งครับ ที่มีใบหน้าถึง7หน้าเลยนะครับ7หน้านี่ไม่ได้หมายถึงแบบว่า7หัวแบบทศกัณฐ์อะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่นะครับ7หน้านี่หมายถึงแบบว่าเขาศัลยกรรมมาถึง7ครั้งเลยนะครับ เรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นครับ กลับมาญี่ปุ่นอีกแล้ว <laughs> เนาะก็แบบว่าประเทศนี้มันก็มีเรื่องแปลกๆเยอะเนาะก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเริ่มเบื่อญี่ปุ่นก็เดี๋ยวคราวหน้าก็อาจจะหาเรื่องของประเทศอื่นๆมาเล่าให้ฟังบ้างนะครับ โอเคครับ เรามาต่อกันดีกว่านะครับ ก่อนที่จะเริ่มเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ ผมขอ เล่าประวัติของฆาตกรก่อนนะครับ คนนี้นะครับเขาชื่อว่าคุณ fukudakazuko นะครับ เธอเนี่ยเกิดเมื่อปี 1948 นะครับ ที่เมืองมัตสึยามะประเทศญี่ปุ่นครับ โดยตอนเด็กของเธอนะครับ ค่อนข้างที่จะลำบากพอสมควรเลยนะครับ เนื่องจากว่าพ่อแม่ของเธอนะครับหย่าร้างกันนะครับ แล้วแม่ของเธอเนี่ยก็เลยต้องไปขายบริการทางเพศนะครับ เพื่อที่จะเอาเงินมาอยู่รอดเนาะแล้วเมื่อเธออายุได้ 18 ปีนะครับ คาซึโกะกับแฟนนะครับ ก็ได้ปล้นบ้านของ ผู้จัดการสำนักงานภาษีของเมืองทาคามัตสึนะครับ แต่ว่าก็ถูกจับได้นะครับ แล้วก็ถูกส่งตัวเข้าคุกครับ แต่ว่าเข้าคุกเนี่ยก็ดันโชคร้ายอีกนะครับ เพราะว่า ในคุกตอนนั้นเนี่ยมันเถื่อนมากเลยนะครับ เพราะว่า ผู้คุมของคุกที่เธอถูกส่งไปเนี่ย เหมือนกับว่าเขาจะร่วมมือกับแก๊งยากุซ่านะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนคุกให้เป็นสถานเริงรมย์นะครับ ดื่มเหล้าเล่นการพนันอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็สามารถมีเพศสัมพันธ์กับผู้ต้องขังหญิงในเรือนจำด้วยนะครับ ก็คือคาซุโกะก็คือโดนข่มขืนนะครับ เอาง่ายๆ คือน่าสงสารมากเลยนะครับ หลังจากที่เธอต้องใช้ชีวิตอยู่ในคุกแบบนั้นนะครับ มา 2 ปีนะครับ และในปี 1966 นะครับ หลังจากที่เธออยู่ในคุกมา 2 ปีนะครับ เธอก็อายุ 20 เนาะแล้วเขาก็ปล่อยตัวเธอออกมาครับ หลังจากที่ คาซุโกะออกจากคุกมานะครับ เธอก็แต่งงานกับชาวประมงในเมืองประมงเล็กๆแห่งหนึ่งนะครับ แต่ว่าภายหลังเนี่ยผ่านไปปีหนึ่งนะครับเธอก็หย่าร้างนะครับแล้วก็แต่งกับ สามีคนที่2นะครับ แล้วเธอก็ ใช้ชีวิตกับสามีคนนี้มาเรื่อยๆนะครับจนถึงปี 1982 นะครับเธออายุได้34ปีครับแล้วก็มีลูกกับสามีคนนี้เนี่ย4คนครับ ยาสุโกะในวัย34ปีนะครับก็ได้ทำงานอยู่ในบาร์แห่งหนึ่งนะครับ แล้วเธอก็ได้รู้จักกับ คุณอัสึโกะยาสึโอกะนะครับ ซึ่งเป็นพนักงาน ที่ popular มากของบาร์แห่งนี้นะครับ แล้วก็แบบว่าเธอเนี่ย ค่อนข้างจะที่จะแบบฐานะดีมากๆเลยนะครับเพราะว่า ก็เป็น popular เนาะ เวลาลูกค้ามาเนี่ยเขาก็จะให้ทิปเยอะเนาะ เธอก็ค่อนข้างดีเลย นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยคุณคาซึโกะนะครับก็เลย ไปตีสนิทกับคุณอัสึโกะนะครับ และเมื่อวันที่19สิงหาคมปี1982นะครับ เธอนะครับก็เลยไปที่บ้านของคุณอัสึโกะนะครับ แล้วก็สังหารเธอด้วยการบีบคอครับ หลังจากนั้นเนี่ย หลังจากที่คุณอัสึโกะตายเนี่ยนะครับเธอก็หยิบสิ่งของมากกว่า300อย่างนะครับ ที่แบบว่ามีค่านะครับเอาไปขายได้อะไรงี้นะครับ เช่นแบบว่าเสื้อผ้าเฟอร์นิเจอร์เครื่องประดับอะไรนี้นะครับ สมุดบัญชีธนาคารก็เอาไปนะครับ ซึ่งในบัญชีของคุณอัสึโกะเนี่ย มีมากถึง9ล้านเยนเลยนะครับโอ้โห แล้วเงินยุคนั้นเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเนาะถ้าเป็นยุคนี้นี่ก็อาจจะโคตรรวยนะครับเนาะ ซึ่งเงินหมดเนี่ยเนาะ เอามาชำระหนี้ของคุณคาซึโกะได้เลยนะครับ ซึ่งสาเหตุที่คุณคาซึโกะต้องทำแบบนี้นะครับก็เพราะว่า เธอเนี่ยฐานะทางการเงินไม่ค่อยจะดีนะครับแล้วลูกของเธอเนี่ยก็ต้องใช้เงินเนาะ เธอก็เลยแบบ ไม่มีแบบว่า ไม่มีหนทางอ่ะก็เลย ต้องฆ่าคุณ อัสึโกะนะครับแล้วก็ขโมยเงินมานะครับ เพื่อที่จะเอามาใช้หนี้เนาะ แล้วเธอนะครับก็ได้ร่วมกับสามีนะครับเอาร่างของคุณอัสึโกะนะครับไป ฝังในภูเขาแถวแถวเมืองมัตสึยามะนะครับ แล้วก็หลังจากนั้น3วันนะครับหลังจากที่คุณอัสึโกะถูกแจ้งความหายนะครับ ก็มีการ ค้นพบศพของเธอนะครับในป่า ในเมืองมัตสึยามะนะครับ ซึ่ง แบบว่าเพื่อนร่วมงานของเธอเนี่ย ก็ให้การว่า ก่อนที่คุณอัสึโกะจะหายตัวไปเนี่ย คุณคาซึโกะเคยมายืมเงินเธอหลายครั้งมากนะครับ ตำรวจก็เลยเริ่มสงสัยคุณคาซึโกะนะครับ แล้วตำรวจก็เลยแบบว่าไปค้นบ้านเลยนะครับ พอไปถึงที่บ้านของคุณคาซึโกะเนี่ย ตำรวจก็ได้จับสามีเธอไปนะครับแต่ว่าเธอไม่โดนครับเพราะว่าเธอหนีออกมาทันครับ หลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ได้หนีไปที่เมืองคานาซาวะจังหวัดอิชิคาวะครับ ซึ่งอยู่ห่างจากเมืองมัตสึยามะที่เกิดเหตุประมาณ 620 กิโลเมตรครับ หลังจากนั้นเธอก็ใช้เงินที่ขโมยมานะครับ ไปศัลยกรรมนะครับ เพื่อที่ให้ตำรวจจำไม่ได้เนาะที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในโตเกียวครับ ซึ่งเธอทำไปถึง 7 ครั้งเลยนะครับ จนตำรวจนี่แทบจำไม่ได้เลยนะครับ แล้วเวลาหลบหนีเนี่ยเธอก็มักจะ ย้ายที่บ่อยมากเลยนะครับ แบบว่าตำรวจนี่ตามไม่ทันตลอดเลยนะครับ และระหว่างที่ทำงานอยู่ในสแน็คบาร์ที่เมืองคานาซาวะนะครับ คุณคาซึโกะเนี่ยก็เลย ได้อยู่กินกับลูกค้าผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ที่มีร้านขนมเป็นของตัวเองเนาะ และต่อมาเนี่ย ลูกค้าผู้ชายคนนั้นนะครับ ก็ขอเธอแต่งงานครับ แต่ว่าคุณคาซึโกะไม่ยอมเนาะใครจะไปยอมเนาะถ้าแต่งปุ๊บนี่ ประวัติโดนเปิดเผยนะครับ แย่นะครับ ต่อมาเนี่ย ญาติของ ผู้ชายคนนั้นนะครับ ก็เริ่มสงสัยนะครับว่า เอ๊ะเธอมีอะไรปิดบังหรือเปล่านะ แล้วก็แบบเริ่มสืบหานะครับ แต่ว่า คุณคาซึโกะก็ไหวตัวทันนะครับ เธอก็เลยปั่นจักรยานหนีไปยังนาโกย่านะครับ ซึ่งห่างจากเมืองคานาซาวะเนี่ย 235 กิโลเมตรเลยนะครับ โอ้โห โคตรไกลอ่ะ หลังจากนั้นนะครับ คุณคาซึโกะนะครับ ก็ไปทำงานในโรงแรมในนาโกย่านะครับ จากนั้นเนี่ยก็ย้ายไปทำงานใน ซ่องที่เมืองโอซาก้านะครับ แล้วก็ย้ายมาอีกนะครับ ไปที่ จังหวัดฟุกุอินะครับ โอ้โห หลายเมืองมากเลยนะครับ แล้วเธอก็ไป เหมือนกับว่าทำงานในร้านอาหารในเมืองฟุกุอินะครับ แล้ว ในวันที่ 24 กรกฎาคม ปี 1997 นะครับ ก็มีลูกค้าชายวัย 59 ปีนะครับ เหมือนกับสังเกตเห็นใบหน้าเธอเนี่ยคล้ายกับ คาซุโกะ ฟุกุดะที่เคยหลบหนีนะครับ เขาก็เลยแจ้งตำรวจครับ แล้วตำรวจก็มาสอบปากคำครับ โดยตอนนั้นเนี่ย คุณคาซุโกะใช้นามแฝงว่า ยูกิโกะ นากามุระนะครับ และในวันที่ 29 กรกฎาคม ปี 1997 นะครับ หลังจากที่ตำรวจสอบปากคำเธอนะครับ เธอก็ปฏิเสธที่จะให้ลายนิ้วมือตำรวจครับ ตำรวจก็เลยแบบว่าเอาขวดเบียร์มาล่อเนาะ แล้วก็ ตอนเธอดื่มเบียร์เนาะเธอก็ต้องถือขวดเบียร์เนาะ ตำรวจก็เลยเอา ขวดเบียร์นั้นนะครับไป พิมพ์ลายนิ้วมือเนาะมีลายนิ้วมือติดอยู่ก็ ปรากฏว่าลายนิ้วมือของเธอเนี่ยก็ตรงกับ ลายนิ้วมือของ fukudakazuko ครับ ตำรวจก็เลยจับกุมเธอในที่สุดครับ หลังจากที่เธอหลบหนีมา14ปี11เดือน10วันนะครับ ในที่สุดเธอก็ถูกจับและถูกตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิตครับ และในปี 2005 ครับเธอก็จากไปด้วยวัย57ปีครับ ในเรือนจำที่เมืองวากายามะจังหวัดวากายามะครับ เรื่องราวของเธอนะครับโด่งดังมากจนกระทั่งถูกสร้างเป็นละครในปี 2016 ครับ ชื่อว่า fukudakazuko เซเคโทโบจูโกเนงครับ ไปหาดูกันได้นะครับแต่ว่าผมไม่มีลิงก์ให้เนาะก็ไปหาเอาเองแต่ไม่น่าจะมีแปลไทยเนาะเรื่องนี้เนี่ย ก็เรียกได้ว่าเป็นการหลบหนีที่ค่อนข้างจะนานเลยทีเดียวนะครับเกือบ15 ปีเนี่ย ซึ่งตอนนั้นเนี่ย อายุความของคดีคุณอัตสึโกะเนี่ยก็ใกล้จะหมดพอดีนะครับแต่ว่า เธอดันมาโป๊ะซะก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าคนนั้นไม่มาเห็นแล้วก็แจ้งตำรวจนะครับ เธอก็อาจจะหมดอายุความแล้วก็กลับไปอยู่กับสามีกับลูกๆของเธอนะครับ ซึ่ง จะว่าน่าสงสารก็น่าสงสารเนาะแต่ว่า ก็นะเธอฆ่าคนนะครับแล้วก็ ขโมยของเข้ามาเนาะ ก็ต้องได้รับโทษเนาะ และเรื่องของคุณคาซึโกะก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องนี้ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการเล่าเรื่องต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ผม Another Cat ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ